สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 21 กันยายน 2564 พี่น้อง ตอนเช้าๆ สายๆ จักหน่อยพี่น้อง แดดครึ้มๆ นะครับ เห็นบ่พุ่น ฟ้าครึ้มๆ นะครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง จับกบไว้ เอาไปส่ง FC นะครับ ส่งลูกค้านะครับ เพิ่นสั่งไว้นะครับ ตอนนี้ตก ฝนตกแฮงเลยนะครับ ก็เลยพามาเบิ่งวิธีการรักษาลูกกบ ให้เขาอยู่รอดปลอดภัยนะครับ บ่ให้เขาตายนะครับ ผมเคยเด้อพี่น้อง ผมเคยสิตกแล้วก็ผมปล่อยไว้เลย ปรากฏว่าไปส่งลูกค้าแล้วกบตายพี่น้อง ลูกกบตายเลยเด้นะครับ เขาป่วย เขาเป็นตาขาวตายเลยนะครับ เอาไปฮอดก็ เขาสิอ่อนแอนะครับ เนื่องจากว่าเขาถืกฝนนะครับ ถืกฝนตกใส่เขานะครับ อ่อนแอเลย ก็เลยได้ไปเคลมให้เพิ่นนะครับ วันนี้มีวิธีป้องกันนะ คือจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฝนตกบักแฮงเลยเมื่อคืนนี่ เขาเลยเอานี่จะป้องกันให้เขานี่ ผ้า น้ำสิสาดเขาทางนี้พี่น้อง นี่ เอาผ้ากันให้เขาเลยนี่ กันไว้ดีๆ เลยนะครับ แต่ว่าอย่าไปห่มให้เขาหมด ฮ้อนเด้พี่น้อง อันนี้บ่ฮ้อนเด้ นี่กันไว้เขาอย่างดีเลยพี่น้อง บ่ให้เขาถืกฝนนะครับ ถ้าเขาบ่ถืกฝนแล้วเขาก็สิปลอดภัยพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง อย่างดีเลยนะครับ เราต้องระมัดระวังอย่างดี เพราะว่าผม ที่จริงผมบ่ฮู้จักเนาะครับ พอไปส่งแล้ว โอ้ย กบตายไปนะ มันโทรมาบอก เออ กบตายมาให้ข้อยไปนะ เทลงตายบึ้มๆ ตายบักหลายเลยพี่น้อง แต่ก็ แต่ละอันนะครับ แต่ละกระชังก็ ผมก็เลยพามาเบิ่งนะครับ พอดี แจ้งว่าดี นี่นะครับ น้ำก็บ่เข้า เขาอยู่ปลอดภัยสบายเลย แต่ละ สบายบ่นี่ ไปเบิ่งกันดูนี่ พี่น้อง โอ้ หนักเลยนี่ ไม่ แต่ปลอดภัยบ่ เบิ่งกันดูนี่ โอ้ย สบายเลยพี่น้อง พี่นั่งโคโมอยู่ เห็นบ่พี่ พี่สูงๆ พี่ นี่เห็นบ่ สบายปลอดภัยหายห่วงพี่ นั่งกดปวดด้วยพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่ นั่งสบายเลย เห็นไหม นี่ กบเลยพี่น้อง ว่าเป็นหยังไง มาเบิ่งให้ชัดกันนะ <laughs> เอาใบไม้ใส่หลายพี่น้อง เขายังบ่ตาย ดูมันตัวใหญ่บ่พี่น้องพุ่นน่ะ ละบาท 50 ตังค์นะครับเพิ่น โอดปูดดิเป็ดยังมีทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่เขาอยู่ที่ละพี่น้อง เขาปลอดภัย ปลอดภัย เห็นบ่ เห็นบ่ครับนี่ อบอุ่นบ่หนาว คันเขาหนาวเขาเย็นอากาศเย็นนี่บ่ได้เด้พี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงเขาก็สิเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยคือคนนี่แหละพี่น้อง นะครับ นั่นเห็นบ่ ล่างๆหน้าสีฟันอยู่ตัวนั้น นั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นะครับเราต้องระวังเขาดีพี่น้องฝนตก เวลาฝนตกคือกันเราใส่รถไปนี่ผมเอาเดี๋ยวผ้าดำๆนี่ไปนำนะครับ เอาผ้าปกไว้เลยพี่น้องอย่าให้เขาถืกฝน ถืกก็ถืกก็อย่าให้ถืกหลายนะครับว่าเป็นปล่อยไปเลย คือคนเฮานี่ล่ะมันถืกฝนถืกหยังมากอะ เจ็บไข้ได้ป่วยคือกันพี่น้องอันตรายนะครับ นี่มันเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เห็นบ่นี่ มันเป็นหลักเบื้องต้นนะครับ เราให้มาระวังดีๆพู้นน่ะตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง มันตัวน้อยเดี๋ยวมันใส่เทียบกับมือนิ้วมือผม พู้นน่ะ ตัวใหญ่บ่พี่น้องว่า ตัวละ2 บาทว่า แต่ว่ามันเขาเจ้าสั่งตัวละบาท50มันก็ได้แต่ขายตัวละบาท50พี่น้อง เลี้ยงไว้โดน มันก็บ่โดนหรอกว่าเลี้ยงไว้ครับ จักมื้อแต่ว่าผมใส่ห่างนะพี่น้องใส่ห่างกันใส่ห่างตัวใหญ่เด้ กบ เอาใส่ห่างไว้ อย่าใส่ที่นะครับมันใส่ที่ตัวน้อย กันใส่ห่างตัวใหญ่นะครับลูกกบนี่ กินกันพร้อมนะครับใหญ่ยากใส่ห่างกินใหญ่กินไวใหญ่เร็ว กินหน่อยใหญ่เร็วนะครับ ดีป่ะครับลงมาอีกพี่น้อง ตะกร้านี่นี่ตะนี่เลย จักกะตานี่20ตะกร้านะครับ เดี๋ยวมาใส่อีกจักมันนี่สิส่ง50ตะกร้า ตะกร้าละ100เป็น5,000พอดีนะครับ ตะบาท50ตังค์พอได้ ค่าน้ำมันนะครับ เอาตามนี้เนาะพี่น้องวิธีการป้องกันไม่ให้ลูกกบถูกฝนนะครับ ขอสำคัญเลยพี่น้องสำคัญเลย นะครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะ ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้อง ซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ